ครับวันนี้กับ QCM PRO ตรวจรับบ้านนะครับ ก็จะมาพามาดูกระเบื้องนะครับ ที่มันร่อนนะครับอ่ะโอเคลองเคาะดูดิ ตรงนี้ โอเค ถ้าร่อนลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็หนึ่งก็คือปูนข้างล่างเต็มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ คือข้างในนะครับเป็นโพรงเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยเป็นโพรงก็คือปูนที่เขาเทเป็นฐาน สำหรับปูกระเบื้องด้านบนเนี่ยฐานข้างล่างเนี่ยมันเขาเทไม่เต็มนะครับ พอเทไม่เต็มปุ๊บเนี่ยเขาก็ปูกระเบื้อง ให้ได้ตามแนวของเขา แต่ว่าข้างล่างเขาลืมเสริมปูนหรือเขาลืมเทให้มันได้แนวที่จะรองรับแผ่นกระเบื้องนะครับ มันก็เลยจะเกิดโพรงอย่างนี้นะครับ ทีนี้ พอมันเคาะเคาะปุ๊บเนี่ยมันก็จะดังกลวงนะครับแล้วทีนี้บริเวณนี้ถ้าเหยียบหรืออะไรตกแรงๆมันจะแตกเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ให้ดูประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันเป็นหลายแผ่นนะครับแล้วก็จะมีแผ่นที่แตกแล้วด้วยนะครับ ก็อันนี้ฝากเป็นเคสศึกษานะครับว่าก็คือด้านล่างก็คือควรเทปูนให้เต็มนะครับ จะได้ไม่แตกนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งพี่ช่างให้เขาแก้ลูกค้าต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ